ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
น่ะยังเป็นม้าอยู่ไม่ได้หรอก ผมแต่งตั้งแพงขอใช้อีกสักวันหนึ่งละกันนะสำหรับตัวเนี้ยนะ ตัวแม่งแพงเกิน ผมเข้าเซิร์ฟมาผมเห็นคนแต่งเป็นม้าเหมือนกันด้วยเลยเข้ามาดู มันอยู่ไหนวะ คนแต่งม้าคนหนึ่งอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ไงวะ โอ้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เต้นกำลังตายใส่แม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเต้นตามเลย
ไหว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 จะตายไม่ได้ดิ
เฮ้ยชื่อคุณคุณเฮ้ยชื่อคุณคุณ
โอ้ชื่อคุณคุณ ไปละโอ้ยมันจำชื่อเราได้
พี่ไม่นั่งเก้าอี้อ่ะ
ว่าจิ้ว
ลูกสาวนอกสมรส
พี่ก็ยัดยัดเข้าตูดเข้ามาจะได้นั่ง
คนนี้ระวังดาบข้างๆพี่ด้วย
เอ้าก็มีเกียวอยู่นะที่มือ
ชิปทำอะไรเนี่ย
เอาไหมอ่ะ
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ผมให้เวลาพี่คิดเร็วพี่
อะไรกันครับ
ม้าแข่งที่ทำอะไรเก้าอี้กูเนี่ย
เอาไปถูซะละ
ไปกันเถอะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยใจเย็น
ไม่มีคนด่ากันเลยหรอปะเนี้ยมันจะเงียบเกินไปละ มันจะเงียบเกินไปละเข้าใจปะมันจะเงียบเกินไปละเฮ้ยเขาด่ากันแน่นอนเขาด่ากันแน่นอนเฮ้ยเขาด่ากันแน่นอน
ไหนตัวไหน
เดี๋ยวครับพี่มามาทำอะไรกันเหรอครับฮัลโหลครับพี่มาทำอะไรกันเหรอครับ
ไม่แล้วจะไปด่าเขาทำไมพี่เขาทำอะไรผิด
โอ้ยโอ้ยโอ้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 
ยูสลิกไหมกูพามา
อ๋อคุณเข้ามา
ยูสลิก
เจออยู่
อยู่เจนี่อีกแล้วกูเบื่อกูให้ไหน
อะไรวะมันพิมพ์ด่าอะไรคุณอยู่เนี่ย
กูกูนึกว่าตะเกียบเดินได้เหี้ย
นึกว่าพี่แจ็ค
โอ้ยมาพิกไอ้เหี้ยพพิคเนต
คเนต
พี่ชายเกิน
หาเติมอะไรนอกพี่เนาะ
ไปไหมวะ
พิคเนตเหรอเนี่ยโคตรใหญ่
ได้ใช่ไหมครับ
พี่ชายก็เกินไป
ฮัลโหลครับ
ไอไอพ่อมึงเลย
โอ้ย
กัญชาด้วยข้างบ้าน
ดูจังอะ
พ่อมึงกูมันเป็นที่อะไรมึงไอ้สัตว์อะไรนะครับ
เข้าไปเลย
แกตัวเองด้วยเนาะ
คือคือคือถ้าผมใส่กางเกงเจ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 เลยค่ะวันนี้เข้าได้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
เลยควายโคตรเออ
เออแม่งไอ้เหี้ยพี่ตุ๊ด
โอ้ย
เออมึงก็เออเหมือนแม่กูอะมึงอะไอ้ควายเหี้ย
ไม่ได้ปัญญาอ่อนธรรมดา
ห้องกับปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเลิกเบียวก่อนไอ้ควาย เลิกเป็นอัศวินขี่ม้าขาวก่อนขอร้อง
เอเตเปโส
ควายแม่งไอ้เหี้ย
ภควา อะระหังสัมมา
ครับ อ๋อเหรอครับ
เหี้ยโคตรปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยยังเบียวเกมอยู่เลยแบบ
ไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยเหมือนมึงหรอกไอ้ควาย
โคตรควาย
ไอ้เหี้ยนี่จะหลบตัวไว้ได้กูรู้ว่าตัวไหนด่าไอ้เหี้ย
พูดที่อะไรพูดที่อะไรพูดที่อะไรควายพูดที่อะไรแล้วพูดแล้ววิ่งหนีพูดแล้ววิ่งหนี
ตัดอ้อยในเกมไม่อย่างลาวไอ้ควาย
อะไรตัดอ้อยอะไร
ควายอะไรแล้วควายอะไร
แล้วเป็นคุยเลยอะ
แล้วเป็นควายอะไรแล้วเป็นควายอะไรล่ะ
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
แม่ไม่พอใจทำตาเหลือกเลย
เฮ้ยแจกกล้วยกันไม่หยุดเลยเฮ้ยแจกกล้วยกันไม่หยุดเลย
พอใจทำตาเหลือกแลบลิ้นเด็ก
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วมันเป็นที่อะไร
มึงกลับกลับประเทศมึงไปไปที่ไหน
เย้
ยี่ชีวิตจริงมึงเป็นไก่เหี้ยตบดาวแดนเลย
เฮ้ยตบดาวแนนโอ้ยคำพูดแม่ง
ไอ้น้องมึงเหี้ย
มึงเนี่ยมึงจะวัดกับเพื่อนกู
ละตัว
เย้
วัดกันดีกว่าว่าใครว่าใครว่าใครหัวเกมนะบ้าง
ว่าวัดไอ้พวกกระจอกควายแถวเดี๋ยวไอ้ควายเนี่ย
โอ้ย
เออ
วัดควายคุย
อะไรอีกอะไอ้ควาย
คือกูอ่ะคือกูดีกับมึงแน่นอน
แล้วมึงอะไรแล้วมึงอะไรแล้วมึงอะไรมึงก็พูดมันจบแล้วก็รีบพูดมันจบ
ทะเลาะกันครับ อย่าทะเลาะกันเลย
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
งื้องื้อ
ไอ้ควายเหี้ยเออติดอ่างเออไอ้เหี้ย
งงอ่ะเป็นอะไรชอบนั่งพูดลงคำเนี่ย
ขำคุยอะไรขำคุยอะไร
เอาที่ขำเฉย
อะไรปัญญาอ่อน
แรดอะไรยี่กูคน อย่ามันรั่วดิ
เย้
แรดเด็
เด็กด่ากับอีกคนนึง
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกัน
เด้ออย่าตีตีอย่าตีอย่าตีกันเด้ออย่าตีเด้ออย่าตีเด้ออย่าตีกันครับอย่าตีกันอย่าตีกันครับอย่าตีกันครับอย่าตีกันอย่าตีกันครับ เฮ้ย อีสลิกใจเย็น
ไอ้เหี้ยอ้วน
โอ้ย
อ้วนพ่อ
อะไรวะน่ะ
I can only see your face when I close my eye
อืมวันเสาร์อาทิตย์กันเนาะคนดู มันเป็นเรื่องธรรมชาติเฮ้ยโอ้โหคนเยอะคนเยอะ
ก็กูจำมึงได้ไงควาย
อาจำได้จากไหน กูไปทำอะไรให้มึง
ก็แบบนี้แหละเหี้ยกูเห็นมึงไล่ด่าคนไปทั่วเลย
อะไรคะ
ตอนนี้กูขอด่ามึงได้ปะ
เฮ้ยเอาว่ะ
อะไรคะอันเนี้ยอุ้ย อะไรวะอันนี้เป็นอะไรกันคะ
แข่งกันไข่อ้วนที่สุด โอ้โห โอ้โห มึงที่ก็เยอะนะ
โอ้โห
ตลอดเวลา ก็มึงมาเบียดกูอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ดูเพื่อนเจ๊ดิ เจ๊โอ้เจ๊ไอดีไก่ตันด้วยสุดสนุก
ของมึงรุ่นไหนของกูรุ่นไหนมึงดูสิ
เจ๊
มึงไหมของสองอันใกล้ๆกันไหน
อ้าวเพื่อนเจ๊หายไปแล้วทำไงอ่ะ เอ้า หายไปไหน
ถูกบังคับให้ออก เอ้า
เอาไปไร เอ้า หวาย
มัน
เหี้ยมันตัวคนเหลือนอ่ะ กำเก็บกลุ่มมัน กำกลุ่มมานานแล้วตอนเนี้ย มันเลื้อน เลื้อนโหด โอ้เด็กเยอะมากเด็กเยอะมากเด็กเยอะมากโอ้โห เด็กเด็กจากหยุดหยุดหยุดโรงเรียนเยอะมากวันนี้มันเสาร์อาทิตย์มันหยุด เออฮะ ปาดเตือนครับ มันแต่งเยอะมากเลยอ่ะตัวอ้วนๆอ่ะมันแต่งเยอะจังวะ
ปลาหมึกครับกินปลาหมึกฮะปลาหมึกช็อตนะฮะเราซื้อได้ที่เพจบุ๊กนะฮะ ปลาหมึกนะฮะมีใครจะกินไหมฮะกินไหมฮะ
น่ารัก ฮะ โอ้โอ้ย
อันนี้สกินว่าไม่ตามเหรอ
ไม่พี่
คือจะยังไงนะนี่
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเป็นอะไรเนี่ย
รถอ้วน
ไม่ได้ว่ะน้องน่ารักเกินน่ะ
พี่เขาจะมาลุก
เชี่ยมานี่ดิ น้องน่ารักเกินไปว่ะ นี่ต้องกดผีสักตัว
เอออร่อยอร่อยนี่เอออร่อยอร่อย อะไรเนี่ย
เป็นไรอะ
ตัวอะไรไม่รู้โผล่มาแล้วหน้าน่ากลัวมากพี่
ไอ้เหี้ย มันไส้น่ารักเกินไปกดผีใส่เลยอ๋อแต้มโอ้ยเงินเป็นล้านเลย มีอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะเฮีย
เนี่ยท่านี้ก็น่ารักคุณซื้อมาดิ ไม่ซื้อไม่ได้เนี่ยมันปิดขายแล้ว
เนี่ยเต้นเลย
โอ้ย อันนี้อันนี้คุณคุณนะเนี่ยอันนี้อันนี้คุณคุณนะอันนี้คุณคุณนะ
อ้าวมานี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่า
คุณหรอ คุณหนุ่ม
เฮ้ยคุณปอเต้ไม่มาด้วยเหรอคุณ
นี่เนี่ย
อุ้ยเฮียแม่งจำสแกนกู
เอออุ้มอุ้มสาวอุ้มสาวอุ้มสาว กลับมาดิ ปึ๊บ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 ไปไหน นี่เนี่ย
อะไร
แกล้งเพื่อนเราทำไมเอ้าอันนี้มันพี่โจ้นี่หว่า
เอ้ยอะไรอะไร ผิดหวังว่าเต้นแม่งเลย
โจ้ดีครับ
เอาหาย
เอาหาย
เฮ้ยอย่าอย่าทีพีผมออกอย่าทีพีผม
โจผมทำไมพี่โจพี่โจพี่โจใหญ่ผมทำไม
เชี่ย
โอ้เฮ้ย ไม่แกล้งคนไม่หยุดเลยเฮ้ยเป็นแอดมินนะเนี่ยแอดมินทำตัวดีๆหน่อยดี
พี่โจ พี่โจ
เป็นแอดมินอย่าแกล้งคนดิแอดมินก็ทำตัวดีๆหน่อย
พูด
ไปแบนคนเลื้อนไป มาแกล้งคนทำไมเนี่ย
พี่โจพี่โจ
โอ้เฮ้ย
พี่โจจิบหายละ โจ
見つかれたこの恋愛は特別な宝物だたとえ未来はネガティブだ今 dance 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 僕たちは今だろうに。